น่าเห็นใจนะครับคุณสุภมาศครับแต่งตัวทาแป้งลิปสติกไปเปิดงานงบประมาณเขาไม่ให้ดูแลเพราะสำนักงบประมาณผูกขาดเป็นราชราชการต่อไปผมจึงบอกว่าวันวันหนึ่งท่านทำอะไรมหาวิทยาลัยต่างๆก็เชิญท่านไปเปิดงานครับผมก็เห็นอยู่ในเวลาของงบประมาณเขาไปขอผ่านสำนักงบประมาณโดยตรงปัจจุบันนี้สถาบันอุดมศึกษาต่างๆจะกลายเป็นรัฐข้าราชการหรือเปล่าครับท่านไปอยู่ทำไมล่ะครับเขาไม่ให้ฝ่ายการเมืองไปแทรกแซงเลยไปทำอะไรก็ไม่ได้รัฐมนตรีคือฝ่ายการเมืองสสนั่งตรงนี้คือฝ่ายการเมืองเวลาเขาอยากมีอำนาจเขาก็มาขอฝ่ายการเมืองแต่เวลาได้อำนาจไปเขาไม่ให้ฝ่ายการเมืองไปยุ่งเลยสถาบันการศึกษาจึงเป็นดาวฤกษ์ไม่ใช่ดาวนพเคราะห์หมุนเวียนหมุนรอบรัฐธรรมนูญหรือหมุนรอบวิธีการงบประมาณเดี๋ยวนี้เรากำลังออกกฎหมายเพื่อใส่กุญแจมือฝ่ายการเมืองด้วยกันเองหรือเปล่า กระผมอดิศรเพียงเกษ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เคยอยู่ในแวดวง การศึกษามา ตั้งแต่ปี สองพันสามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด ที่กระทรวงศึกษาธิการ ขออนุญาตที่จะแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ การอุดมศึกษา ท่านประธานครับ สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล หรือสมาชิกวุฒิสภาที่จะพึงมีต่อไป เรียกว่ารัฐสภา เป็นฝ่ายการเมืองของประเทศนี้เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ แต่กฎหมายฉบับนี้มีส่วนดีก็เยอะครับ เมื่อพิจารณาโดยละเอียดรอบคอบ รัฐมนตรี ซึ่งไปจากฝ่ายการเมือง ขออนุญาตเอ่ยนามท่านสุภมาศ อิสระภักดี ก่อนอื่นต้องขอแสดงความดีใจ และชื่นชม ที่ท่านรัฐมนตรี ได้ประสบความสำเร็จในทางการเมือง เป็นรัฐมนตรี อว แต่ไม่ทราบว่า อำนาจหน้าที่ของท่าน ได้ทำอะไรบ้างในแต่ละวันวัน รัฐมนตรีฝ่ายการเมือง กำกับดูแล สถาบันอุดมศึกษา นอกจากกำกับดูแลแล้วท่านเข้าไปรู้เรื่องอะไรของเขาในการตั้งต้นงบประมาณหรือเปล่า เพราะในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ในมาตรา สี่สิบห้า งบบุคลากรก็ดี งบดำเนินงานงบรายจ่ายอื่น เขาของงบประมาณผ่าน สำนักงานงบประมาณโดยตรง ไม่ผ่านหรือไม่ให้รัฐมนตรีที่กำกับดูแล ได้มีโอกาสพินิจพิเคราะห์ พิจารณาร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ปัจจุบันนี้สถาบันอุดมศึกษาต่างๆจะกลายเป็นรัฐข้าราชการหรือเปล่าครับ ผมจึงบอกว่าวันวันหนึ่งท่านทำอะไร มหาวิทยาลัยต่างๆก็เชิญท่าน ไปเปิดงานครับผมก็เห็นอยู่ ตอนผมอยู่กระทรวงศึกษาเขาก็เชิญไปเปิดงานนี่ก็ดีใจครับ แต่วิ ในเวลาของงบประมาณเขาไปขอผ่านสำนักงบประมาณโดยตรง น่าเห็นใจนะครับคุณสุประมาศครับ แต่งตัว ทาแป้งลิปสติก ไปเปิดงาน งบประมาณเขาไม่ให้ดูแลเพราะสำนักงบประมาณ ผูกขาดเป็นราชราชการต่อไป ซ้ำมิหนำครับ เขาไม่ไว้ใจฝ่ายการเมืองเลย ดูมาตราห้าสิบทับห้าสิครับ ในวรรคที่สอง การดำเนินการตามวรรคหนึ่ง ต้องคำนึงถึงความคล่องตัว มีความโปร่งใส ไม่มีการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคล และประโยชน์ส่วนรวม และปราศจากการแทรกแซง ทางการเมือง ท่านไปอยู่ทำไมล่ะครับ เขาไม่ให้ฝ่ายการเมืองไปแทรกแซงเลย ไปทำอะไรก็ไม่ได้ รัฐมนตรีคือฝ่ายการเมืองสสนั่งตรงนี้คือฝ่ายการเมือง เวลาเขาอยากมีอำนาจเขาก็มาขอฝ่ายการเมือง แต่เวลาได้อำนาจไปเขาไม่ให้ฝ่ายการเมืองไปยุ่งเลย สถาบันการศึกษาจึงเป็นดาวฤกษ์ ไม่ใช่ดาวนพเคราะห์หมุนเวียน หมุนรอบ รัฐธรรมนูญหรือหมุนรอบวิธีการงบประมาณ ผมจึงตั้งข้อสังเกตว่า เดี๋ยวนี้เรากำลังออกกฎหมายเพื่อใส่กุญแจมือฝ่ายการเมืองด้วยกันเองหรือเปล่า ใครไปเป็นรัฐมนตรีอวต่อไป ถ้าเป็นคิวผมผมไม่เอาอ่ะ ไม่เอาจริงๆครับ ขี้เกียจเปิดงานครับ ฝ่ายการเมืองมันเลวทรามถึงขนาดนั้นเลยครับท่านประธาน ปราศจากการแทรกแซงทางการเมือง การเมืองมันเลวร้าย ไม่ควรมีการเมืองใช่ไหม ต้องการรัฐประหารใช่ไหม ต้องแก้นะครับกรรมาธิการครับคำคำนี้มันเสียดแทงเหลือเกิน ถ้าไม่อยากให้เขาไปยุ่งก็ไม่ต้องมายุ่ง คุณก็ตั้งเป็นกระทรวงอิสระเอาปลัดกระทรวงหรือใครมาเป็นไม่ต้องมายุ่งกับรัฐมนตรีหรือสสหรือสว ผมไม่โกรธนะครับ แต่ว่าฝ่ายการเมืองกว่าจะได้ ดำเนินการตามวิธีการสสเลือกตั้งสวก็เลือกตั้ง แม้จะเลือกตั้งแบบมหัศจรรย์เขาวงกตเขาก็ถือว่าเป็นการสรรหาเลือกตั้งอยู่ดี จึงขออภิปราย ด้วยความไม่สบายใจเป็นข้อสังเกต ผมอยากให้น้องผม ได้มีอำนาจหน้าที่ใน ตำแหน่งรัฐมนตรีครับ ทราบไหมว่าจุฬา มหาลัยขอนแก่น สถาบันราชภัฏ หรือทุกๆที่เนี่ยเขาเริ่มต้นงบประมาณอย่างไร เพราะเขาล็อกแล้วว่าต้องเสนองบประมาณผ่านไปสำนัก งบประมาณโดยตรง แล้วรัฐมนตรีก็นั่งหัวโดโดเดเดไป เขาไม่ให้เกียรติครับ กฎหมายอย่างนี้จะผ่านความเห็นชอบของเราได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อเขาก็ปรามาสดูถูกฝ่ายการเมือง ไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลห้ามแทรกแซง ทั้งๆที่การพัฒนาทางการศึกษานี่ มันเป็นนโยบายของ รัฐบาล เป็นนโยบายของประเทศ มหาลัยต่างๆกำหนดได้ไหมล่ะครับมีความเชี่ยวชาญกันคนละด้าน รัฐบาลคือความต้องการของพี่น้องประชาชนใครจะมาเป็นต้องกำหนด วิธีการ ในการศึกษาในการจัดงบประมาณ ผมจึงขอโดยสารความจริงจะไม่พูดแล้วครับ ท่านวรวัฒน์ เอื้อภิญญากุลเนี่ยท่านอยู่กระทรวงศึกษามาก่อน ท่านบอกว่าเฮ้ยมันเสียดแทงนะท่าน อ่านว่าปราศจากการแทรกแซง จึงขออนุญาต ไม่ทราบว่าใครจะเป็นประธานหรือกรรมาธิการชุดนี้ครับ ถ้ายังมีคำคำนี้อยู่เนี่ยนะครับกลับมาเนี่ยผมเผาตำราเลยนะ ผมเผาเลยครับอย่ามาอย่ามาอาศัยอำนาจของพวกผมสิ พวกผมมันเลวทรามไม่ควรที่จะไปแทรกแซงการศึกษาอะไรเลยใช่ไหม ไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ในการศึกษาไม่ได้เลยใช่ไหมไม่มีความรู้เลยใช่ไหม เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจะเดินชนกันตายอยู่เนี่ยในสภาแห่งนี้ อยู่ๆไปเป็นรัฐมนตรี ไม่มีอำนาจอะไรนอกจากเชิญประธานขึ้นสู่ยอดเสาอย่างเดียว จึงขออนุญาตที่จะ พูดเพื่อเป็นต้น ในการที่จะแก้ไขคำคำนี้ออกจากกฎหมายฉบับนี้ซะ การเมืองไม่ได้เลวร้ายแล้วครับ การเมืองแทรกแซงก็เป็นไปตามวิถีทางของระบบ